ลุงโทนี่ใส่ชุดลิเกครับหรือชุดหมอลำครับตำส้มตำอยู่สวนจตุจักรตั้งแต่ 11 โมงยัน 2 ทุ่มเก็บเงินได้ขายดีมากขายวันหนึ่ง 60,000 วันละแสนกว่าลุงโทนี่เก็บเงินจากตรงนั้นเพื่อที่จะไปทำร้านอาหารที่พัทยา ผ่อนบ้านต้องผ่อนรถทุกสิ่งทุกอย่างแล้วลูก3คนเรียนสารศาสตร์ร่มเกล้าจนสุดท้ายลุงโทนี่ย้ายลูกครับไปเรียนที่101ไปลงเครื่องที่ JFK นิวยอร์กเป็นครั้งแรกที่ไปอเมริกาใช้เวลาอยู่ร่วมประมาณ2ชั่วโมงครับกว่าจะหากันเจอสุดท้ายนะครับไปถึง JFK เงินในกระเป๋าลุงโทนี่เหลือ15บาท เขามารับเราที่ JFK ไปที่เพนซิลเวเนียฟิลาเดลเฟียนั่งรถประมาณเกือบ2ชั่วโมงครับจากนิวยอร์กไปถึงที่พักมันเหมือนกับหอพักที่เขาเอาไม้กระดานมากั้น เขาคิดกันอยู่เดือนหนึ่งประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทต่อเดือนหิมะลงหนักมากหนาวหนาวมากวันรุ่งขึ้นขอทำงานเลยเพราะว่าภาระข้างหลังของเรายังมีอีกเยอะที่โน่นมันเป็นเตามันเป็นครัวจีนการผัดเนี่ยมันจะต้องแบบล่อนกระทะโน่นนี่นั่นกับข้าวทำอาหารทำเป็นทุกอย่างครับแต่ผัดเตาจีนไม่เป็นใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับลุงที่ทำประมาณชั่วโมงหนึ่งเป็นครับหลังจากนั้นลุงที่ลงผัดเลยวันแรกนะครับเราลงงานวันละ70เหรียญทำงาน10โมงเลิกงาน4ทุ่มครึ่งมีเวลาเบรกแค่ชั่วโมงเดียวครับพักกินข้าวเวลาว่างของคุณที่อยู่อเมริกาไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมาเล่นโทรศัพท์ได้ ทำงานกับเขาได้ประมาณ2เดือนครับลุงโทนี่เอาเงินของพี่ยุ้ยมาร่วม 300,000 บาทเขา support ให้ก่อนลุงโทนี่ทำงานใช้หนี้เขาจนสุดท้ายลุงโทนี่อยู่ที่ร้านนั้นไม่ได้ อยู่ที่ร้านนั้นไม่ได้เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนร่วมงานอยู่ไม่ได้เราก็โทรบอกเขาพี่ผมอยู่ไม่ได้นะเงินที่ผมติดหนี้พี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้พี่ให้หมดไปอยู่ร้านอาหารไทยอีกเหมือนกันครับที่นิวยอร์กได้วันละ120เหรียญก่อนที่จะไปเราก็ตกลงแกว่าพี่ผมจะช่วยพี่ได้แค่2เดือนนะแล้วผมก็จะไปที่ใหม่แกตัดสินใจจ้างพี่120เหรียญพี่ทำทุกอย่างครับขัดพื้นถูพื้นล้างทำความสะอาด renovate ร้านใหม่หมดเลยทำความสะอาดร้านเมกานะครับขี้หนูเม็ดหนึ่งยังไม่ได้หนูตัวหนึ่งวิ่งเข้ามา inspector ตรวจนี่คือไม่ผ่านและหลังจากนั้นนะครับลุงโทนี่ก็ตัดสินใจหนีจากนิวยอร์กครับ นั่งเครื่องบินจากออร์แลนโดครับไปลงชิคาโกและเขาก็มารับลุงโทนี่เพื่อที่จะไปทำร้านอาหารที่ลุงโทนี่ตัดสินใจไปอ่ะเพราะว่าเขาให้140เหรียญและเขาบอกว่าเขาจะแต่งงานให้กับลุงโทนี่ เพื่อที่จะต้องการ green card เพื่อที่จะได้ทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายแต่ที่เราไปอยู่ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เราไม่มีใบทำงานเราทำงานแบบผิดกฎหมายไปถึงร้านเขาให้เรา120เหรียญเราก็ทนเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะแต่งงานให้เราเชื่อไหมครับเขาไม่พูดถึงเรื่องแต่งงานเลย เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราไปดีกว่า นั่งเครื่องจากชิคาโกครับมาลงที่ไมอามี่ไปอยู่นั่นประมาณ 3 วันแล้วก็เริ่มทำงานวันละ140 เหรียญชีวิตมีความสุขมากครับ ทุกบาททุกสตางค์ฝากกลับเมืองไทยหมดเหลือติดกระเป๋าไว้50 เหรียญบ้าง20 เหรียญบ้างเพราะภาระหนี้สินเราเยอะลุงโทนี่อยู่กับเขาได้ประมาณ4 เดือนสิ่งที่ลุงโทนี่ไปอยู่อเมริกาลุงโทนี่ต้องการอะไรลุงโทนี่ต้องการเงิน เพื่อที่จะเอามาจุนเจือครอบครัวเสร็จแล้วทีนี้นะครับเงิน140 เหรียญมันไม่พอเราก็เลยไปอีกที่หนึ่งเขาบอกว่าเขาจะให้เรา160 เหรียญ ถ้าเราอยู่แล้วเราสบายใจอย่าคิดจะเปลี่ยนงานต่อให้ที่ใหม่ให้เยอะกว่าก็ตามเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจออะไรข้างหน้า ทุกที่ไปได้เงินหมดนะครับทำงาน15 วันเดือนหนึ่งได้เงินทุกบาททุกสตางค์อเมริกาเขาไม่โกงเราครับเสร็จแล้วทีนี้นะครับด้วยความที่เราอยากจะหาเงินได้มากกว่านั้นเราก็เลยเปลี่ยนร้านอาหารไปเป็นร้านอาหารฟิวชั่นร้านอาหารฟิวชั่นก็คือเป็นร้านอาหารตกแต่งอาหารเองจัดจานเองตกแต่งเอง create เมนูเองทุกสิ่งทุกอย่างลุงนี่ก็ตัดสินใจครับนั่ง Greyhound ครับเพื่อที่จะมาดูงานอีกเมืองเมืองหนึ่งมันจะต้องเปลี่ยนเครื่อง นี่แหละครับจุดเปลี่ยนชีวิตของลุงโทนี่เลยก็ว่าได้ก้าวเข้าไปสู่ของเรื่องการติดคุกที่อเมริกา ไม่ศึกษาว่า immigration คืออะไรไม่ศึกษาและไม่รู้ว่า immigration แต่งตัวแบบไหน immigration คือมันก็จะตรวจพวกผิวดำตรวจต่างๆมันก็มีหมาตัวหนึ่งมันก็จูงหมาไปดมกระเป๋าโน่นนี่นั่นเราก็ไปนั่งดูครับเราก็นั่งดูคือด้วยความที่โง่อะถ้าเป็นเรารู้ว่า immigration เราควรหาออกห่างเพราะว่าตอนนั้นวีซ่าลุงหมดอายุแล้ว immigration เดินปรี่เข้ามาหาเราเลยมาขอดูพาสปอร์ตเราแล้วเราก็บอกว่าฉันไม่ได้เอามาด้วยเราก็เลยทำเป็นเอาบัตรประชาชนมาคิดว่าบัตรประชาชนมันไม่ได้มันคงหาไม่เจอมันก็ดูจาก ID ครับสุดท้ายปุ๊บมันรู้เลยครับว่า overstay จับเราขึ้นรถครับเอาขึ้นรถตำรวจไป เอายังไงดีว่ากับชีวิตคือมันโดนจับแล้วอะแล้วลูกเมียกูจะอยู่ยังไงลูกกูต้องเรียนกูต้องกินต้องใช้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะความทะเยอทะยานที่อยากจะมี 1แล้วอยากได้2มี2แล้วอยากได้3ไม่มีใครช่วยคุณได้นะครับถ้าโดน immigration จับถ้าคุณ overstay ไม่มีใครช่วยคุณได้เลยครับ ไม่มีใครช่วยคุณได้เลยครับ การส่งตัวกลับคุณต้องรอจนกว่าว่ามันจะมี flight บินที่กลับประเทศไทยคุณต้องรอไปเรื่อยๆครับบางคนอยู่เป็นปีบางคนอยู่เป็นปี เรามีพี่ดาวกับพี่วิกมาเยี่ยมแล้วเขาก็เลย volunteer departure ให้กับซื้อตั๋วเครื่องบินให้เราเพื่อที่จะให้เรากลับเมืองไทยอยู่ตรงนั้นเกือบ2 เดือนครับเราซื้อตั๋วกลับเมืองไทยเลยคือได้ตั๋วปุ๊บคุณต้องเอามายื่นกับศาลว่าเนี่ยฉันได้ตั๋วแล้วนะฉันพร้อมที่จะกลับบ้านแล้วขึ้นเครื่องที่ไมอามี่ไปเปลี่ยนเครื่องที่ LA มาเปลี่ยนเครื่องอีกทีที่เกาหลี มาถึงเกาหลีตำรวจมันยังไม่ปล่อยเรานะครับเขาจะประสานงานจากทางอเมริกามาที่เกาหลีมาอยู่ในห้องขัง ห้องเดียวกันกับที่คนไทยที่ไปเกาหลีอะครับที่เขาไปอยู่รวมกันนั่นแหละลุงโทนี่ก็ไปอยู่ในนั้น เสร็จแล้วปุ๊บถึงเวลาเครื่องจะออกตำรวจส่งเข้าเครื่องแล้วเขาก็จะฝากกับพวกแอร์โฮสเตสพวกสจ๊วตเขาจะฝากเลยว่านี่คือนักโทษนะ ห้ามกินเหล้ากินเบียร์เขากินได้คนอื่นกินได้แต่เรากินไม่ได้ เสร็จแล้วปุ๊บต่อเครื่องจากเกาหลีครับมาถึงเมืองไทยมันมีตรวจคนเข้าเมืองของเมืองไทยไปรับเราบนเครื่องเลยนะครับเพื่อที่จะมาทำเอกสารโน่นนี่นั่นพิมพ์ลายนิ้วมือต่างๆนานามาถึงปุ๊บโล่งอกเลยครับโล่งอกตอนที่ก่อนหน้าจะเข้าคุกเงินมีเท่าไหร่เขาจะฝากไว้เวลากลับเขาจะให้เราหมดเลยแลกเงินไทยได้ประมาณ 3,000 กว่าบาทเราต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่เงินไม่มีครับลูกต้องกินต้องใช้เราทำอะไรไม่ได้เครียดมากครับโดนสั่งห้ามเข้าประเทศ10 ปี10 ปี ไหนจะค่าผ่อนบ้านผ่อนรถบ้านสองหลังนะครับอยู่หัวหมากก่อนหน้าที่ไปอเมริกาเนี่ยบ้านหลังหนึ่งโดนยึดบ้านหลังหนึ่งติดจำนองตอนนี้กลับมาจากอเมริกาเนี่ยคือมันเหลือเงินอยู่แค่ 3,000 พอเหลือเงินอยู่ที่ 3,000 เราจะเอายังไงต่อไปกับชีวิตดี ไปสมัครงานครับไปสมัครงานเขาให้วันละ300วันละ500เสร็จแล้วทีนี้นะครับไปขออุปกรณ์ทำบุหรี่กับพี่เขยซึ่งเราเคยขายอยู่แล้วนะฮะเราก็เลยไปขอเขามาเอาขอเขามาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลยมาไลฟ์สดขายของขายครั้งแรกก็คือขายได้วันละ2ชิ้น3ชิ้นครับพอเริ่มมาวันที่2คนมันด่าสินค้าเรามันบอกว่าเฮ้ยนี่มันอุปกรณ์ทำบุหรี่เขารณรงค์ให้มึงเลิกเขารณรงค์ให้เลิกสูบบุหรี่มึงยังจะมาขายอยู่ได้เด็กลูกเล็กเด็กแดงดูโน่นนี่นั่นเราก็มีความรู้สึกว่าเราโกรธที่แบบใครมาพูดด่ามาว่าสินค้าเราเราก็เลยด่า
สาระครับผมซื้อมาใช้ดีมากเลยครับ เพื่อนผมใช้10 คน ตอนนี้เป็นมะเร็ง8กำลังจะตาย2ผมไม่สูบเลยรอด มึงไม่รอด เพื่อนมึงก็จะตายหมดทั้ง10 คนนั่นแหละ แต่มึงอย่าคิดว่ามึงจะรอด เดี๋ยวมึงแดกกู ไอ้หน้า
พอเริ่มด่าคนเริ่มดูเยอะเอ้าเราก็แปลกใจคนดูตอนนั้น 4,000 กว่า 4,000 กว่าซื้อของอยู่ประมาณ10 กว่าคนและหลังจากนั้นเราก็เลยมาไลฟ์อีกวันที่2ครับพอไลฟ์วันที่2ปุ๊บคนก็เริ่มจะดูเยอะขึ้นอีกเราก็ด่าตอนนั้นก็คือ2วันแรกคือด่าเครียดแค้นโกรธโมโหเสร็จแล้วทีนี้นะครับเราก็เลยจับทางได้ว่าอ๋อมึงชอบแบบนี้เหรอ หลังจากนั้นมาวันที่3เราอ่านคอมเมนต์แล้วด่าแบบสนุกสนานคนจาก 4,000 มาเป็น 8,000 มาเป็นหมื่นมาเป็น 20,000 มาเป็น 30,000 เชื่อไหมครับว่าคนดูวันนั้นน่ะ 18,000 ขายของอยู่ประมาณ300กว่าชุด อุปกรณ์ทำบุหรี่บางชุด450 390 600พันกว่าเริ่มเห็นเงินแล้วครับทีนี้จาก 18,000 มาเป็น 20,000 30,000 ขายของวันหนึ่งจัดของ4วันเริ่มหาเงินได้ครับทีนี้เริ่มหาเงินได้คนเริ่มแชร์กันไปไหนก็ตามมีแต่คนแชร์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 ออกไปขายของวันหนึ่งวันละแสนกว่า 200,000 300,000นะครับเก็บเงินได้ก็ซื้อรถเพราะว่ารถเนี่ยมันจะต้องใช้ลุงนี่ก็มาซื้อรถ Fortuner เงินสดและหลังจากนั้นก็ขายของไปเรื่อยๆครับขายไปเรื่อยๆแล้วเราเริ่มรับตัวแทนจำหน่ายเข้ามารับตัวแทนจำหน่ายตอนนั้น20คนเฉพาะขายให้ตัวแทนจำหน่ายเจ้าหนึ่ง 60,000 70,000 แสนนะครับแล้ว20เจ้าลองคิดดูให้ตัวแทนจำหน่ายเอาของไปจัดแต่เราเป็นคนไลฟ์สดให้เราคิดค่าไลฟ์สดแล้วเราขายของได้กำไรจากการขายส่งเก็บเงินได้ไวมากครับขายอยู่ประมาณ6เดือนครับคือมันขายดีมากเขาแอนตี้ลุงโทนี่มากตอนนั้นยิ่งแอนตี้ยิ่งโดนด่ายิ่งดังยิ่งมีคนรู้จักเยอะครับหลังจากนั้นมานั่นแหละครับไลฟ์สดคนเอาไปไลฟ์สดคนเอาไป stream คนเอาไปทำคลิปโน่นนี่นั่นต่างๆนานาสัมภาษามิตรลงครับที่บ้านครับมาประมาณ 14-15 คนจับครับติดคุกอีกติดคุกอีกติดคุกตอนนี้เรื่องก็จบเรียบร้อยแล้วครับเก็บเงินมาเรื่อยๆเก็บเงินมาเรื่อยๆเรามีความฝันว่าเราอยากจะทำฟาร์มวัวลุงนี่ก็มาเริ่มนะฮะมาเริ่มเช่าที่ก่อนเพราะว่าตอนแรกคือเช่าที่ทำยาเส้นเช่าที่ทำโรงงานยาเส้นแล้วที่มันเหลือเราก็เลยเฮ้ยสร้างคอกวัวหลังจากนั้นมาครับมันก็จะเป็นวัวเยอะซื้อวัวเข้ามาขายออกไปซื้อวัวเข้ามาขายออกไปออกลูกออกหลานจนถึงณเวลานี้ครับที่ฟาร์มแห่งนี้มีคนเข้ามาวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 30-60 คนเข้ามาเที่ยว มาดูมาถ่ายรูปมาซื้อวัวไปขายมาซื้อวัวไปเลี้ยงอยากให้ทุกคนฟังใครครับว่าเวลาที่เราล้มเนี่ยรีบลุกให้ไวรีบลุกให้ไวอย่าอายที่จะทำกินอย่าอายที่จะค้าขายถ้าคุณไม่เคยล้มเหลวแสดงว่าชีวิตคุณไม่เคยทำอะไรเลย พวกคุณต้องสู้ครับณเวลานี้นะฮะสำหรับใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมลุงโทนี่ฟาร์มตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เข้ามาเที่ยวได้เลยนะครับยินดีต้อนรับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทุกวันนี้ลุงโทนี่มีความสุขกับฟาร์มวัวกับการทำ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ช่องและกดกระดิ่งให้ลุงด้วยนะครับอยากให้ทุกคนสู้อยากให้ทุกคนก้าวไปข้างหน้าสู้ต่อให้เศรษฐกิจมันเป็นยังไงก็ตามอยากให้ทุกคนสู้ครับเจอมาหมดทุกอย่างเราต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ครับขอให้ทุกคนสู้ๆเฮงเฮงรวยๆสวัสดีครับ